Part นี้เราจะไปตัดไม้มาทำแพลตฟอร์มเพื่อสู้กับบอส Eye of Cthulhu หรือว่าบอสลูกตากันครับ แต่ก่อนที่ผมจะสู้เนี่ยผมเคยสู้มันมาแล้ว ครั้งหนึ่งตอนที่ผมเล่นอยู่นะครับ แล้วมันก็เกิดมาในโลกผม มันเกิดมาทื่อๆเลยไม่ได้อัญเชิญนะฮะ แล้วก็ได้สู้แล้วก็ชนะมาได้ดาบที่มานะฮะ แล้วก็อธิบายส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือ ไอชุดเนี่ยผมไปซื้อมาจากNPC ตัวหนึ่งนะครับ ที่แบบมันจะเกิดมาไม่บ่อย แล้วก็มันไม่ได้อาศัยอยู่บ้านเรานะครับ มันจะเป็นนักเดินทางนะครับ แล้วก็ไอ้ผ้าคลุมเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ แต่ว่ามันใส่เป็นแฟชั่นเก๋ๆได้นะครับ มงกุฎนี่ผม craft ไว้เพื่อรอ จะเอาไป craft เป็นบอสKing Slime นะครับ ว่าแล้วก็รีบไปตัดไม้กันเลยนะ เพราะว่า เครื่องผมไม่ค่อยมี พื้นที่เยอะนะครับ ในการ cast ใน part นี้อาจจะ ไม่ถึง 30 นาทีจะเป็นที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่า เรา คือพื้นที่ในเครื่องผมแค่1 กิกะไบต์เองนะ รีบไปกันเลย แต่ว่าพอเอามาใส่ มงกุฎแล้วก็ผ้าคลุมผมกลายเป็นราชา มงกุฎแพลตินัม หนวด น้ำเงินเลยนะครับ รีบไปตัดกันเลย จะเอาแค่ไม้เขตหิมะนี่แหละนะครับ ตอนนี้มันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่าตัดให้หมดเลย ที่เรา ตอนที่เราสู้กับบอสนะครับ เรายังไม่มี Enchanted Sword นะครับ หรือว่าดาบที่ drop ใน dungeon นะครับ ดาบสีฟ้านะฮะ ดาบ Enchanted Sword เฮ้ย โหโดนไป52เลยฮะ แล้วก็ไม่ได้เตรียมยามาด้วยนะ คือผมเพิ่งเก็บของไปเสร็จไปหมาดๆเองนะฮะ หลังจากสู้บอสเสร็จแล้วก็เคลียร์ของในตัว โอเค ปลูกคืนบ้างนะ แต่จริงๆเราก็ไม่เหมือนมันจะไม่ว่างมาปลูกเลยซ้ำอะเราอยากแบบ ทำแบบให้มันเร็วมากๆนะครับ โอเคปลูกแล้วใช่ไหม ดาบนี่ เป็นออฟแดนเจอรัสนะครับ เป็นออฟเขียว ฟอนต์เขียวนะฮะ เอ้ตัวนี้ก็เล็กเกิน ขอต้นใหญ่ๆหน่อย มันจะไปสุดตรงไหนเนี่ย อาจจะได้ตัดไม้ตรงแถว ป่าคิมสัน ด้วยนะครับ เพื่อเอามาใช้นะ เราอยากได้ที่สู้บอสใหญ่ๆหน่อยนะครับ เอาไว้สำหรับจัดการคิงสลามด้วยนะ แต่เราก็ไม่ใช่สายระยะไกลอะไรขนาดนั้นหรอก เราอาจไม่จำเป็นต้องทำที่ตีบอสใหญ่ก็ได้ อาวุธเรามันไม่ได้มีแบบพลังพิเศษออกจากดาบด้วยนะฮะ มันเป็นแค่ดาบปกติเฉย แต่ damage ก็แรงโฮกอยู่เหมือนกัน ถามว่าทำไมไม่ craft ธนูนะครับ เพราะว่า ก็นั่นแหละฮะ part เรา คือ Terraria playlist นี้นะฮะ เล่นสายดาบเป็นส่วนใหญ่นะ ถ้าจะเล่นธนูมันก็อาจจะผิด statement ไปหน่อยนะครับ คือเรายังไม่อยาก flex นะครับ ถึงแม้ของเราจะไม่ได้เอื้อในการทำสายดาบก็ตาม หรือไม่ผมก็ไม่รู้หรอก เพราะว่า ผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับ accessory นะครับ หรือว่าของสวมใส่นั่นเอง แต่ดูไปดูมาไอชุดที่เราได้มาที่เท่มากๆเลยนะ ผมได้อัพชุดเกราะนะฮะ จากชุดเกราะไม้เป็นชุดเกราะ แร่ นะครับ แร่อะไรไม่รู้แหละ ต้นไม้ ไอ้นี่ก็เตี้ยเกินต้นไม้อะ ต้นไม้เมืองหนาวมันไม่ค่อยสูงนะ ได้มา230แล้ว อ๋อ my god ไอตัวนี้น่ากลัวจังฮะ ไปเลย หนทางอีกยาวไกล มันใกล้จะสุดเขตหิมะแล้วนะฮะ ตัวนี้เป็นเขตหิมะผสมกับ crimson นะ เวลาเรามาฟาร์มแบบพวก ice golem ตอนช่วง hard mode นะครับ เราก็จะมี กุญแจ crimson drop ด้วยนะฮะ หมายถึงว่าที่ แม่พิมพ์กุญแจนะฮะ เราจะฟาร์มเราจะได้2 biome เลยนะ หรือไม่เราอาจจะทำแบบฟาร์มทุก biome ก็ได้ แต่ว่า ผมไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ ฟาร์ม AFK แบบว่ายืนนิ่งๆนะฮะ แล้วก็ให้มอนเกิด เราก็ฆ่า โอเค โถใกล้มืดแล้วผมยังไม่ได้สร้างเลย my god แล้วเราจะสร้างไว้ไหนดี ใกล้ๆกับต้นไม้โลกแล้วกันนะครับ โอเคไปเลย นี่นั่นแหละคือไอ้หลักฐานอย่างหนึ่งที่ผมสู้กับบอสเนี่ยคือผมคราฟกองไฟแล้วก็บวกกันโนเนียตรงนี้แหละ อ่ะชิบหาย โอเคเท่านี้ใช่ไหม คราฟมาเยอะๆเลยนะ โอเคน่าจะพอ โอ้มาเยอะจัง อ๋อ ลืม ต้องใช้แพลตฟอร์มสร้างด้วยวะ เอาให้มันสุดขอบจอแล้วกันนะ สร้างได้อีกสัก นิดหน่อยแล้วกัน โอ้ย อย่าซูมสิ มา ขุดไอ้ที่มัน ตรงนี้ออก ติดคลิ54เลยนะ แรงมาก มอนเกิดเยอะเนี่ย อย่างน้อยเราต้องสร้างสูงไปสัก4ใช่4ขั้น ทำแบบนี้ไป4ขั้นนะครับ รู้สึกว่าผมจะลกไปหน่อย ผมว่าผมใจเย็นลงหน่อยดีกว่า สุดท้ายว่าจะไม่สร้างนานก็นานเหมือนเดิมอะ คือผมไม่ได้ห่วงหรอกว่านานไม่นาน แต่ว่าผมห่วงคือ เครื่องผมมันตันแล้ว แล้วผมมันอัดคลิปเยอะไม่ได้ เนี่ยสร้างเกินอีก Oh my god โอ้ไม่สร้างแบบนี้ไม่ค่อยถนัดเลยอะ เอาไปทีละขั้นดีกว่า โอเค แค่นี้พอนะ มันมืดละ ผมไปเอาอันนี้เลยดีกว่า ไปเอาที่เรียกบอสนะฮะ เอามา โอ้ย เจ็บ แล้วก็กองไฟ วิ่งไปเลย โอเค ขึ้นไม่ได้อะ ทำไมใช้ไม่ได้ ยังไม่ค่ำพอเหรอ มาแล้วนะครับ มันจะยากกว่าตอนที่ผมสู้ในคลิป เอ้ย ในหลังไมค์หน่อยเพราะว่า อาวุธผมระยะใกล้นะ แต่ไอเบรดมันแบบตีไกลได้ แต่ผมไม่ห่วงเท่าไหร่หรอก แต่ผมเลือกเอายามาดิ ชิบหาย ลงมาเฮ้ย ลงมา ขอฟาดหน้าหน่อย ไม่เป็นไร ถือว่าท้าทายดีแล้วกัน เอามาเลย ลงมาสิ เอ้ย ขึ้นมาสิ โถ่เอ้ย สู้ยากแฮะ Oh my god รู้สึกมันหน่วงๆเลยนะ คือผมเริ่มติดใจไอ้มงกุฎนี่ซะแล้วสิ คือไม่อยากเอาไปคราฟบอสสลามเลย น่าจะหามาใส่บ้างนะ ยิ่งเป็นสีทองยิ่งดีอ่ะ มันเท่มากๆ เราไปให้ NPC ช่วยจัดการดีกว่า น่าจะไหวอยู่หรอก ตามมา ตามมา ตามมาเลย ช่วยกันน้อย อุ๊ย เพราะว่าเรามี NPC เกิดใหม่ฮะ คือ NPC ขายของเกี่ยวกับพืชนะ แต่จริงๆเรามาบ้านเราไม่ใช่เพราะมีเหตุผลพิเศษอะไรหรอกนะครับ คือจะขึ้นไปเอายานะ กินไปก่อน มีเห็ดกินเห็ดไปก่อนนะ ผม ตีเราขึ้นบ้านยากฮะ จังหวะนี้แหละ ตอนมัน จะไหวไหมเนี่ย มานี่เลย เฮ้ยเลือดเหลือ100แล้ว เลือดเหลือ100แล้วไม่นะ96เอาหวาอย่างน้อยเลือดมันก็ลดเหมือนกันแหละมาสู้กันตรงนี้ ชิบหาย จะไหวไหมเนี่ย มาวัดใจไปเลย โอเค ได้แร่มานะ เอาไว้ขับในช่วงต่อไป ได้ Eye of Cthulhu Trophy มา ก็ดีครับ หาไม่ง่ายแต่ก็ไม่ได้ยาก เพราะเป็นบอสตัวแรก สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ใครที่ดูอยู่ เก็บไว้ดูคนเดียวมันบ่ดีนะฮะ ก็แค่นี้นะฮะ เจอกันนะ